สวัสดีจ้ายายเอ็มพะเลาะจ้ะ เข้าป่าคือเก่าไม้เก่าไม้เดิมจ้าจ้ายายเอ็มจ้าพี่น้อง เขามาตามหาเห็ดคือเก่าละจ้ะในวันที่ยี่สิบหก จ้าพี่น้อง ทำมารุ่นกับยายจ้า ดอกแรกแหงมันจ้ะบ่งามบ่ได้ก็เป็นไข่โพ่นเด้อจ้าพี่น้อง งามจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไข่โพ่นจ้านี่ เดี๋ยวตามมาจ้าตามมา เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะ เป็นไข่โพ่นจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง ไข่โพ่นจ้า แล้วแรกก็จะตามไข่โพ่นก่อนเนาะจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ไข่โพ่นจ้ะ เบิ่งเขาจ้ะ ลั่นจ้า จ้ะดอกหนึ่งพี่น้อง จ้ะ ขนมนมบ่พอเพิ่นน่ะพี่น้อง จ้ะ พอก็พอคือเจ้าของแล้วนะจ้ะพี่น้อง บ่เอาจ้ะตัวนี้ จ้ะ จ้ะดอกหนึ่งถือพ้นก็เป็นสิแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ ไปถือพ้นจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันบานเต็มที่แต่ว่าบ่ได้เฒ่าดอกจ้ะฝนตกห้ามเพิ่นเนาะจ้ะ จ้ะ พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง หายากจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ไม่มีกระตอมคือกันเด้อจ้ะ โอ้อันนี้จ้ะ เป็นผึ่งแดงกระตอมคือกันจ้ะพี่น้อง คอยเล่มคอยไทยไปสิละจ้ะพี่น้อง ละโงกย่ายจะบ่คิดว่าสิได้ดอกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แน่พี่น้อง ตุกปุกอยู่จ้ะนี่ แดงขาลายจ้ะ เจอดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อีกทีนิดนึงจ้ะพี่น้อง แดงขาหักแล้วจ้ะ ขาเป็นโกนสินะจ้ะเขาเอิ้นเขาเอิ้นแดงขาหักแดงข้ามจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ตัวนี้ขาดีจ้ะ น้ำมันจ้า จ้ะ กันจ้ะพี่น้องงาม แข็งปึ๊ดจ้ะตัวนี้ จ้ะ กันจ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อีตันมันไม่อีตันผู้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันดอกบัวใหญ่เนาะจ้ะ ดอกหนึ่ง บางทีละดอกมันจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะนี่ ถือพ้นกะ พี่น้อง จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ อยู่ในคากะลูด พี่น้อง เออเจ้าพี่น้อง สองดอกจ้ะนี่ จ้ะ หนึ่งจ้ะ ดอก จะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ได้จ้ะพี่น้องอีกดอก มาแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าเราใหญ่เห็นอยู่ดอกนี่ใช่ไหมเออ ไม่ใช่พี่น้องเดี๋ยวเห็นทางนั้นกับ นี่จ้ะ จ้ะเงาหนึ่ง แต่ว่าเข้าเจ้าเป็นเกียร์มันเป็นเงาเนาะจ้ะ แต่ว่ายายเห็นกับบลดอกคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ พอมันอยู่น้ำกันเอาเลยนะจ้ะพี่น้อง คมจ้ะ หนึ่งจ้า จ้ะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไอโฟนจ้า จุ่มเดียวเท่านี้บ่พี่น้อง โอ้ จุ่มใหญ่ขนาดจ้ะ จ้ะจุ่มหนึ่งนี่จ้ะโอ้ไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันจำหนีบ่ <laughs> ให้กูบ่ได้พ่อดอกนะจ้ะ โอ้ยยายเห็นอีกไข่จุ่มสองจุ่มพี่น้อง โอ้ยเกือบใหญ่อย่างนี้เด้นี่ จ้ะ อีก จ้ะพี่น้องว่าอยู่คือสิมีไข่เดียว โอ้ แล้วซ้ำขยางแน่จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง อย่าหาจูมน้อยๆกำลังปีตาออก สามจูมจ้ะ ไม่ใช่นี่ ว่าแต่จะบริจิมนะเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง อ่านบนเคลียร์จ้ะ หัวก็มากันยังเห็นอยู่จ้ะนี่ ยายบ่คอยเคลียร์เห็ดเนาะจ้ะจะว่าเป็นจังซี่ ละนี่ ยายย่างมาตีเอา เก็บบังหันละจ้ะพี่น้องหากยายบ่เคลียร์มันเลยเป็นสนิทนี่ จ้ะ บ่ได้เป็นสิบดอกอยู่จ้ะยายบ่เคลียร์มันเลยเป็นจังซี่ละจ้ะพี่น้องนี่ มาจ้ะนี่ กระจุกไข่หนึ่ง ขาลายจ้ะพี่น้อง แต่ขาลายคนละแบบเด้อจ้ะไม่เป็นขาลายแดงจ้ะ ขาลายขมจ้ะพี่น้อง ขมเด้อจ้ะเฮ็ดสนิทนี่ ผู้มักเพิ่นก็แซ่บเนาะจ้ะ ข้ามจ้ะ ตีนดอกหนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ยจ้า งามอยู่จ้ะพี่น้อง แต่อย่างละเล็กละน้อยจ้ะ ก็มีอยู่จ้ะเฮ็ดแต่ว่าบ่หลายเด้อจ้ะ จ้ะ ลูกเหลืองเหลืองลูกแดง จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะยายเปิดออกมันอันนี้ยังไงฮะ จุ่มหนึ่งจ้า โอ้ไม่ดอกหน่อย จะบานหนึ่ง จ้ะ งามจ้ะเพิ่งแดงจ้ะขาลายจ้ะ ก็อมละดอกสองดอกนะจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เหลืองจ้ะพี่น้อง จ้ะ เพิ่นล่างออกจากขี้ดินเนาะจ้ะ อีซี่ถามยายว่าบ่มีมีดบ่จ้ะ เอามาบ่ได้เสียบ่นั่นจ้ะมีดได้หรือบ่เอามาจ้ะพี่น้อง จ้ะ หมู่นี่ได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง หนึ่งจ้ะ อันหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาคือเก่าแล้วจ้ะ แล้วจุ่มมีอีกจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เล่มไทยไปสิแล้วจ้ะ รู้ผลงานจ้ะพี่น้องปองไปจ้าจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะคำมา <coughs> คำมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามไปเด้อจ้ะว่าแต่สมมุติสุเวนยายเอ็มสิไปหาเห็ดหยังเนาะจ้ะ ก็มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้ะพี่น้องเป็นเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวอันเห็ดเผิงแดงขาลายจ้ะเห็ดเผิงอีตันเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ในมื้อหนึ่งอีกเด้อจ้ะมื้อนี้ในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกจ้ะ เดือนพฤษภาคมจ้ะก็สิฮอดสิ้นเดือนอีกคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า